สวัสดีครับ แว่นเองครับผม อ่าวันนี้ผมจะมาแปลกนิดนึงเนาะวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึง e-sport ระดับโลกแบบว่าเป็นเกมดังๆเนาะแบบ Overwatch หรือ Rainbow Six Siege ที่ผมได้พูดผ่านไปเมื่อ สอง วิดีโอตัวที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบ basic basic หน่อยละกันเป็นเกมแบบน่ารักน่ารักเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเนาะ แล้ววิดีโอตัวนี้นะครับก็คือ Roblox สามารถเป็น e-sport ได้ไหมครับ เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่า map แต่ละ map เนี่ยที่เพื่อนๆเล่นใน Roblox เนี่ยบางเกมเนี่ยมันดีมากๆจนสามารถเป็น e-sport ได้เนาะเพราะมันมีระบบการแข่งขันที่ดี ระบบการเล่นที่แบบเสถียรอะไรแบบนี้เนาะ อ่าซึ่งวันเนี้ยผมได้อ่าเอามาสาม map เนาะสาม map ที่ผมเอามาจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเองเนาะที่ผมคิดว่าสาม map เนี้ยมันสามารถเป็น e-sport แบบจริงๆจังๆระดับโลกได้เนาะอ่ะพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เสียเวลาแล้วกัน เราจะเริ่มจากอันดับ สามก่อนเลยแล้วกันที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็น e-sport มากที่สุดเนาะ อันดับสามนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Logun ครับ Logun นะครับเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่ จะเป็นเกี่ยวกับว่าเป็นการฟาร์มเวลเก็บประสบการณ์ให้กับตัวละครเก็บ อี เอ็กซ์ พี ซื้ออาวุธ ซื้อยุทโธปกรณ์เพื่อแบบเอาไปต่อสู้กับบอสหรือว่าต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองเนาะเพื่อ หาว่าใครคือผู้เล่นที่แข็งแกร่งและเก่งที่สุดนะครับผมอ่าเป็นไงเกมมันดูสนุกปะซึ่งจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็มีระบบการต่อสู้ที่สนุกและเสถียรมากๆเนาะแบบไม่มีการติดขัดหรืออะไรเลย และแถมเกมนี้ยังมี community เนี่ยที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยนะคือแบบว่ามันมีการ สร้างแบบตั้งตี้ clan ตั้งกลุ่มขึ้นมาแบบมาสู้กันแบบสู้กันเป็นกลุ่มๆแล้วแบบอ่าแบบคือคนปกติเขาจะสู้กันแบบ วันวีวันเนาะก็คือหนึ่งต่อหนึ่งคือแบบถ้าใครเบื่อแบบว่าสู้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็สามารถไปหากิลไปหากลุ่มเพิ่มเพิ่มเพื่อนได้เนาะแบบว่ามาสู้กันแบบ tag team กัน สอง วี สอง แบบดูโอหรือว่า ไฟว์ วี ไฟว์ แบบห้าต่อห้าสู้กันอะไรแบบนี้แบบทำงานกันเป็นทีมอันนั้นก็สนุกเหมือนกันเนาะคือ community เกมนี้มันใหญ่มากจริงๆมันใหญ่ถึงขั้นแบบว่าอ่ามันมีการจัดอันดับกันในอ่าในแฟนเพจหรือแบบในกลุ่มแต่ละกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยนะแบบว่าในสมัยก่อนเนาะที่แบบว่าเอ้ยมีการจัดอันดับว่าผู้เล่นคนไหนเก่งมากที่สุดในโซนนี้แล้วผู้เล่นคนไหนเก่งสุดในไทยผู้เล่นคนไหนเก่งสุดในจีนหรืออังกฤษอะไรแบบนี้นะคือมันถึงขั้นนั้นจริงๆนะแต่ว่าที่ผมพูดมาขนาดนี้มันฟังดูดีใช่ไหมสำหรับการเป็น e-sport แต่ผมบอกเลยว่าคือเกมนี้มีโอกาสเป็น e-sport น้อยสุดในกลุ่มเพื่อนเลย เหตุผลเหตุผลคืออะไรเหตุผลก็คือเกมนี้ต่อให้ผมพูดมามันจะดูดีมาทั้งหมดเนาะแต่มันมีข้อเสียแบบหลายอย่างแบบหลายอย่างมากๆเลยอันหนึ่งเลยคือเกมเนี้ยเขายังขึ้นอยู่ว่าเป็น Logun แบบอัลฟาเนาะก็คือมันยังทำไม่เสร็จซึ่งมันยังมีปัญหามี bug มีแบบ balance บางอย่างที่แบบยังไม่สมดุลพอเนาะที่แบบจะเอาไปแข่งขันจริงๆได้เนาะ และอย่างหนึ่งที่ผมพูดไปก็คือต่อให้เกมเนี้ย community มันจะแข็งแกร่งขนาดนั้นนะแต่ว่าคือเกมเนี้ย มันถึงมันจะเน้นที่ระบบการต่อสู้ที่สุดจริงๆนะแต่ว่าเกมเนี้ยไม่มีการแข่งขันแบบจริงๆจังเลยเนาะคือมันไม่มีระบบ rank ไม่มีระบบ Elo เลยคือถ้าทุกคนอยากเล่นด้วยกันอะอยากสู้กันเองอะคือต้องไปนัดไปนัดกันมาแบบหลังไมค์อะเออถึงจะได้สู้กันอะเนาะซึ่งมันยุ่งยากมากอะคือมันไม่ได้แบบส่งเสริมให้คนไปแบบอยากสู้คนอื่นขนาดนั้นอะคือแค่แบบแค่ฟาร์มอาวุธมาแล้วเล่นกับเพื่อนขำขันกันก็ก็จบแล้วอะเออเนาะ ผมว่านั่นแหละคือข้อเสียของมันที่แบบทำให้มันเป็น Esport แบบได้ยากอยู่นะแต่ว่ามันมีโอกาสไหมนะคือถ้ามันแบบสามารถทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นมาได้ผมว่ามันมีโอกาสได้เป็น Esport อยู่นะสำหรับเกมนี้นะ อ่ะไปที่อันดับสองเลยอันดับสองครับที่ผมจะมา พูดถึงว่ามันเป็นเกมที่สามารถเป็น Esport ได้นะก็คือเกม Untitled Boxing ครับ อ่า Untitled Boxing ทุกคนน่าจะรู้จักนะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันเป็น กระแสมากเลยนะอยู่พักหนึ่งเนาะที่แบบมันมาใหม่ๆแล้วมันบูมขึ้นมาแบบเบ้งเลยนะแบบว่าทุกคนรู้จักนะว่าเกมนี้คือเกมอะไร Untitled Boxing นะครับก็คือเกมแนว Action พี วี พี นะครับก็คือเป็นเกมใน เป็นเกมแนวแบบว่าเน้นต่อสู้แบบโดยเฉพาะเลยแบบ พี วี พี ล้วนๆเลยไม่มีอย่างอื่นไม่มีการฟาร์มเวลไม่มีการเก็บประสบการณ์มีแต่เก็บฝีมือจากผู้เล่นที่ไปสู้คนอื่นมาเท่านั้นนะเท่านั้นนะครับผมอ่าจุดเด่นของเกมนี้คืออะไรจุดเด่นของเกมนี้ครับก็คือเกมนี้นะเป็นเกมเกี่ยวกับมวยเนาะซึ่งมันก็มีสไตล์การต่อสู้ในแต่ละสไตล์เนี่ยที่ไม่เหมือนกันซึ่งผู้เล่นน่ะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนาะว่าผู้เล่นอยากเล่นแบบไหนซึ่งมันทำให้แบบการเล่นในแต่ละทีเราสามารถแบบ เปลี่ยนได้ตลอดเนาะแบบว่า ตาหนึ่งเราอาจจะเล่นแบบสไตล์นี้หรือตาหนึ่งเราไปเล่นสไตล์อื่นดีกว่าอะไรแบบนี้เปลี่ยนสายดีกว่าแบบตามความชอบของตัวเองเนาะจนกว่าจะเจอสายที่ใช่พอเจอสายที่ใช่แล้วค่อยเล่นสายนั้นยาวๆก็ได้แบบว่า ปั้นให้ตัวเองแบบเก่งสายนี้แบบโคตรๆเลยแบบไร้เทียมทานอะไรจนคนอื่นสู้ไม่ได้เนาะซึ่งแถมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเกมเนี้ยคือมันมีระบบ rank แล้วก็ระบบการจัดระดับแบบแบบ leaderboard แบบจริงๆจังๆเนาะคือไม่เหมือนโลกูเนาะที่แบบว่าไม่มีผู้เล่นต้องจัดกันขึ้นเองเนาะ ซึ่งเกมเนี้ยมันส่งเสริมการแข่งขันการต่อสู้กันอยู่นะแบบว่าคือมันจะมีระบบ rank อ่ะเนาะที่แบบไปวัดฝีมือของตัวเองว่าแบบตัวเองอยู่ฝีมือระดับ rank ไหนอะเนาะแถมอีกอย่างหนึ่งมันยังมีการจัดอันดับแบบรายเดือนรายสัปดาห์ด้วยว่าเอ้ยผู้เล่นคนนี้ติด top อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าไล่ไปจนถึงหนึ่งร้อยเนาะซึ่งเนี่ยมันดูจริงจังแล้วมันดูมีเค้าโครงการแข่งขันมากกว่าโลกูอีกนะผมว่า แต่นั่นแหละผมว่าเกมเนี้ยมันดีนะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่ซึ่งถ้ามันแก้ข้อเสียได้ผมว่ามันจะเป็นเกมที่ดีเลยนะที่แบบเป็น Esport ได้แบบจริงๆจังเลยนะ ซึ่งถึงผมจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้ที่มีระบบการต่อสู้ที่ดีมากๆแต่ว่านั่นแหละคือข้อเสียของมันเว้ยคือเกมนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่เป็นปัญหาใหญ่ๆหลักๆเลยนะตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดเนาะก็คือการต่อสู้มันไม่เสถียรเว้ยคือเกมนี้คือบั๊กในการต่อสู้แม่งเยอะมากแบบว่าอยู่ดีๆก็ต่อยไกลอยู่ดีๆก็ต่อยลมแต่แม่งเสือกโดนกูหรือบางทีกูหลบไปแล้วแต่แม่งก็ยังโดนกูอีกเอ้ยคือแม่งระบบคือระบบการต่อสู้มันสนุกมันเล่นลื่นบางครั้งมันเล่นลื่นแบบเล่นดีมากนะแต่แบบบางทีแม่งก็แบบแปลกๆอ่ะเหมือนแม่งบั๊กแดดเหมือนแม่ง error เข้าใจปะนั่นแหละคือปัญหาใหญ่ซึ่งผมบอกว่านั่นคือปัญหาใหญ่มากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่เกมเปิดอ่ะจนตอนนี้เปิดมาแบบนานนะผู้เล่นก็ยังเอ้ยไม่ใช่ผู้พัฒนาก็ยังไม่แก้สักทีนะผู้เล่นก็ยังทนเล่นกันอยู่ได้นะเออผมก็ยอมใจนะเออไม่เสียเวลาแล้วเราไปเกมสุดท้ายเลยดีกว่าและเกมสุดท้ายนะครับก็คืออันดับหนึ่งอันดับหนึ่งผมขอพูดเลยว่าคือเกมเนี้ยมีโอกาสเป็น e-sport มากที่สุดเลยคือทุกอย่างแม่งสมบูรณ์แบบเลยเกมนั้นก็คือ Volleyball Legend ครับผม Volleyball Legend นะครับก็คือเกมแข่งขันแนวกีฬาเนาะกีฬาก็คือกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งเกมนี้จะมีสไตล์การเล่นเนาะที่ไม่เหมือนกันซึ่งอิงมาจากอนิเมะเรื่อง Haikyuu เนาะก็คือแบบว่าแต่ละตัวจะสามารถแบบตบได้แรงแต่ละตัวสามารถเซตโหดหรือว่าแบบกระโดดไกลหรือว่าติดกระโดดสูงอะไรแบบนี้เนาะอ่าแถมยังมี skill ส่วนตัวด้วยนะแบบว่าใช้แบบเพิ่มความสามารถให้กับตัวเองแบบวิ่งเร็วชั่วขณะหรือแบบว่าดูดบอลเข้ามาหาตัวเองหรือว่าเซตบอลแบบลอยกลางอากาศอะไรแบบนี้เนาะซึ่งแถมเกมนี้ยังมีระบบ rank ด้วยนะมีการจัดอันดับเหมือนเกมที่แล้วเลยก็คือมีการขึ้น leaderboard การลง rank วัดระดับฝีมือตัวเองว่าตัวเองอยู่ฝีมือระดับไหนเนาะซึ่งเกมนี้มีความสนุกกว่าเกมที่แล้วเนาะคือเกมที่แล้วเนี่ยผมบอกกันว่ามันเป็นเกมมวยเนาะซึ่งมันเวลาต่อสู้กันเนี่ยหรือเวลาแข่งกันเนี่ยมันแข่งกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นเว้ยแต่ว่าเกมเนี้ยมันจะมีเรื่องของความทีมเวิร์คเข้ามาเกี่ยวข้องเว้ยเพราะว่ามันเป็นวอลเลย์บอลนะเนาะมันเป็นกีฬามันต้องเล่นกันเป็นทีมเท่านั้นเว้ยคือมันเล่นกันแบบหนึ่งหนึ่งได้นะแต่ว่ามันไม่สนุกคือต้องเล่นกันเป็นทีมต้องคือต้องมีสองคนขึ้นไปถึงจะสนุกกับเกมเนี้ยเออซึ่งถ้าเอาระบบหลายๆอย่างอะมารวมกันอะคือมันสามารถเป็น e-sport ได้เลยนะเพราะว่าระบบการเล่นอะมันก็เสถียรมีอะไรให้ทำเยอะระบบการเล่นก็ดีลื่นไหลไม่มีสะดุดนะนะคือมันจะมีสะดุดแค่อย่างเดียวก็คือแบบเราสุ่มเซิร์ฟไปเจอแล้วเซิร์ฟ ping อะเออแค่นั้นแหละแต่ถ้าพูดถึงในมุม e-sport จริงๆอะเนาะคือเรื่องความ lag ความสะดุดเนี่ยมันไม่มีแน่นอนเว้ยเพราะว่าเราต้องไปเล่นเซิร์ฟเดียวกันเราต้องไปเล่นที่เดียวกันเนาะซึ่งผมว่าเกมเนี้ยมันใกล้เคียงมากเลยนะกับการเป็น e-sport ที่สุดแล้วอะเพราะว่ามันมี rank มีการแข่งขันแบบจริงจังๆมันมีลูกเล่นเยอะมีพลิกแผนมีแผนแบบเล่นต่างๆแบบมีการทำงานกันเป็นทีมมีการเล่นแบบ ห้า วี ห้า อะไรนะเออคือมันแบบมันน่าสนใจมากนะเกมเนี้ยคือถ้าแบบจะจับไปเป็น e-sport แบบจริงๆอ่ะเออผมว่ามันเป็นได้เว้ยเกมเนี้ยคือแม่งไปรอดอ่ะ คือถ้ามันเป็น Esport อะคือเกมนี้คือกูจะดูแน่ๆอะถ้าแม่งเป็นอะเพราะแม่งคือแค่คิดภาพแม่งก็สนุกแล้วนะเออเป็นยังไงบ้างครับกับสาม map ที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็น Esport มากที่สุดเนาะในในบรรดาอ่าเกมทุกๆเกมจาก Roblox อะเนาะ อ่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะเออว่าแบบเอ้ยพี่พูดผิดนะเอออะไรอย่างงี้หรือว่าผมแบบพูดไม่ดียังไงผมก็กราบขออภัยมาณตรงนี้ด้วยกันคือผมก็พูดหน้ากล้องไม่ค่อยเก่งนะอ่ะยอมรับเลยแล้วกัน อ่ะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ติกันได้นะเออจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือแบบ อ่าหรือแบบผมทำอะไรผิดก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะได้เอาไปปรับตัวและแก้ไขเนาะเพื่อให้วิดีโอตัวต่อไปมันจะดีขึ้นเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ